ស្ដេចខិនម៉ែអើយដុល្លារក្រអាបងអើយថ្ងៃហាំត្រង់ហើយម៉ែមិនហ៊ានដាស់លើយអូយអាបងក្រម៉ូអាបងអើយក្រស្ដេចខិនម៉ែក្រ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี ทั้งหลายครับปราสาททองนิวครับธรรมะสาระบันเทิงอนุรักษ์ศิลปะประเพณีครับนี่ก็มาดูพิธีบวงสรวงครับ พิธีบวงสรวง ก่อนที่จะ ทำพิธี เททอง เทปูนหล่อพระประธานหลวงพ่อทันใจครับ พระพุทธมิ่งมงคล ราชคฤห์อนันตโชติครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อยะ ท่านเจ้าวาดวัดคฤห์ตำบลสลักไดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ครับไปดูความพร้อมเพรียงของ เหล่าชุมชนแถวตำบล สลักได แล้วก็ไปดูพิธีการที่ ยิ่งใหญ่ครับอลังการครับผม ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ วันนี้วันที่หนึ่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่วัดคฤห์ตำบลสลักไดอำเภอ
เมืองพนมเปญ เงินดวงก็เริ่มมี เงินไหลเข้ามากองทองไหลเข้ามาถม ขึ้นไปครับหลวงพ่อ สิบเมตร หล่อเดือนหนึ่ อาทิตย์หนึ่งรอหนึ่งครั้ง สิบเมตร เดี๋ยวปีหน้าเอาสิบเมตรเลยนะหลวงพ่อ เอาใหญ่ๆเลย พนมมือโยมพนมมือ ญาติโยมกำลังมาเนาะ ญาติญาติโยมกำลังบรรทุกเงินแสนเงินล้านมาให้หลวงพ่อเต็มเลย พนักงานปิดทองพนักงานพร้อมหล่อเตรียมพร้อมนะอืม ปีนี้ก็ชุดหนึ่งหลวงพ่อสุดคุณชัย ชุดหนึ่ง โอ้ชุดหนึ่งนั่นหนึ่งเดียว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม มาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณพระอาจารย์สิบท่านคุณพระอุปัชฌายะคุณพระกรรมวาจารย์ คุณพระอนุสาสาคุณอาสวะคุณปัสสวะคุณมิสวะคุณนาดวงแก้วทั้งสามประการ คุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่คุณผลสี่ คุณพระนิพพานหนึ่งจึงรวมกันเป็นพระนวโลกุตระธรรมเก้าประการ ด้วยเดชะข้าพระพุทธเจ้าจะขอกระทำการสิ่งใดๆก็จงให้ประสิทธิ คุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีนาวัวคุณพระฤาษีมาลัยโกนคุณพระฤาษีพิลาคุณพระฤาษีบรมโกน คุณพระฤาษีปัญญาส่วนคุณพระฤาษีสมมินคุณพระฤาษีที่มีอิทธิฤทธิ์ คุณพระนารายณ์อวตารคุณพระจตุโลกโลกบาลทั้งสี่ คุณพระมาตุลีคุณพระภูมิเจ้าอีคุณเจ้ากุมภาลี อันเป็นที่เคารพนับถือแห่งฝูงชนคุณพระทศพล คุณพระพุทธเจ้าทั้งสามสิบทัศอันเป็นบารมีคุณพระธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์ทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระคาถา คุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อันโรจักรวาล คุณพระธรรมวิหารสี่ทั้งหลายคุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตร คุณพระอนุรุทธะคุณพระอุปคุตเถระคุณพระอานนท์ คุณพระภควัมบดีคุณพระตรีนิสิงเหคุณเลคุณยันคุณพันคาถา คุณวะคุณยาคุณตะกรุดพิสมรคุณพระปเจลมงคล คุณพระมหาปราสาทราเรืองเดชวิเศษสุนคุณพระราหูสิบสองคุณพระสุขีสิบเอ็ดคุณกีตจิตาปริตัง ปนันตุ สาเกกาเมจรูเปติริติกรตติจันตลิเก วิมาเน สันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุ มิสุนันตุ ธัมมัสสนกโลยังปะทันตา ธัมมัสสนกโลยังปะทันตา ธัมมัสสนกโล อายังปะทัน ตา
ขอจบสัพเพ ธรรม คต ตาม บทบาท ทั้งคำอ่านคำแปล และคาถา ขอ อัญเชิญเทพยดาเจ้า ท้าวเทวา เชิญเสด็จ สวร ชั้นวิมานบน ทั้งสิบหกห้องช่องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมา ทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญ ในงานมงคล ตามยุคล แบบโบราณ มีนานมา ทั้งรูปภพนามภพ จบลำเนา บนยอดเขา ท้องทะเล บนเวหา ทั้งกอบแก้งเกวียนน้อยใหญ่ ใต้ พระสุธา ในเคหา รามราชรถหลวงกระทรวงคลัง ทางพญา วาสุกรี ผู้มีฤทธิ์
ธัมมังคัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคามนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทา
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
ราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
จังหวัดสุรินทร์ด้วยความเคารพอย่างสูง เนื่องด้วยวันนี้ วัดคฤห์ ได้จะมีพิธีหล่อองค์พระ ฉะนั้น
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะ อภิวาทิโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวา ปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง สันตานังกันกินัยเยอนุตเร อังเกธัมเมปัสสันตานังวิราโปสเมสุเข สังเกปสันตานังปุญญังเกเตอนุตตเร อานังตตตังกังกังปุญญังภวันตติอังกังอายุจวันโน
ปูนมาต่อต่อกันส่งครุปูนมาต่อต่อกัน ต่อแถวต่อแถว เรียงแถวเรียงแถวยาวๆเลยเรียงแถวยาวๆเลยเรียงแถวยาวๆเลยให้ถึงครุปูนเลยครุปูนอยู่นู่นเออ ต่อแถวไปเลยต่อแถวไปเลยเออ ต่อแถวไปเอาทางทางนู้นต่อแถวมาโยมทางนู้นต่อแถวต่อแถวมาให้ถึงทางนู้นน่ะ
แถวมาให้ถึงทางนู้นน่ะ
ช่วงแขนหนึ่งช่วงแขนหนึ่ง
ต่อมาให้ถึงต่อมาให้ถึงทางนู้นต่อแถวมาต่อแถวมา ต่อแถวมา ต่อแถวมา เอาโยมมาตรงนี้โยมมาตรงนี้นี่มาตรงนี้นี่มาตรงนี้นี่ส่งไปตรงนี้นี่ส่งไปตรงนี้นี่เออเออส่งไปตรงนี้เออ เอาต่อแถวขึ้นมาต่อแถวขึ้นมา เอาทางนู้นต่อมาทางนู้นต่อมาตรงกลางขาดตรงกลางขาดตรงกลางขาดไม่มีตรงกลางขาดไม่มี เอาต่อต่อตรงกลางตรงกลางตรงกลางไม่มีตรงกลางไม่มี คนคนไม่พอใช่ไหมถ้าคนไม่พอแถวเดียวอ่ะเอาแถวเดียวถ้าคนไม่พอแถวเดียวอ่ะ ลองเอาเอาสายสิญจน์ให้หลวงพ่อจังหวัดด้วยเออสายสิญจน์ให้หลวงพ่อจังหวัดอธิษฐานจิตให้ อ่าต่อแถวใกล้แล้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 ว เอากลองกับระฆังเตรียมพร้อมนะ เดี๋ยว พอพอพระชยันโตนี่ตีเลยตีกลองกับระฆังลำดับ ต่อไปกราบ อาราธนานิมนต์พระสงฆ์ ได้เจริญชัยมงคลยะถาครับผมนิมนต์ครับ
ยะโท โพธิยาโมเล สักยานัง
ระฆังตีเลยระฆัง
เอวังโนเอ วังตวังวิจโย วิจยาสุจยมังคะเล
เขาจะให้ทหารมามาหิ้วปูน
ปราจิตบัน เก สีเสปะทเวโภคะเรอปะโมตานังอากาปะโต ปะโม สุนาการดังสุมังคลเทนังกายกรรม วาจากรรมังปะทาเทนังปะทา กัมมังปะเน เน เต ปะทาเกนาปะทาโมเลสกยานังนันเดวะทโน วังตวังวิจโโห หิจยา ชยมังคะเลอปราจิตปาลังเกสิ มัทวิโปคะเรอภิเส เกสัพ พานยมังคะเลอปราจิตปาลังเก สิเส มัทวิโป คะเร อภิเสก คาตังสุมังคลังสุปปา สุโห ติตังสุขโนสุโมโห จะสุเยตังธรรมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมังปนาเกนัง เกนังมโนกัมมังปณิเตเตปทา ปทาเกนานิกาตวานาลปัน เตปทาเกเนชยันโตโพ ปทาเกนานิกาตวานาลปันเต ปทาเกเน ร รวยรวยรวย
เอาฝั่ง ฝั่งหนึ่งส่งปูนฝั่งหนึ่งส่งคลุกเปล่าเนาะ ส่งคลุกเปล่ากลับไป กว่าจะ ถึงองค์พระเลย